พาพี่น้องมาชมการวันแหเนาะแหใหญ่ สิบสองศอกพุ่นเด้ สิบสองศอก แพทย์ไหมสิจัดการนะครับ เพื่อสิได้หาอาหาร
ไปเอาใส่ละหัวอาหาร
ไปสู่พี่น้องไม่เฮ็ดงานวัดกินเนาะ ชมกันนะครับเด้อ ล่อจักหน่อยเนาะมีสองผืนนี่ ทิศยากับแพทย์ไหมเนาะ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เดี๋ยวเรา ไม่ก็ว่าใหญ่ดอก
บ่ย้ำมาผีบอกผู้หนึ่ง
มีไหมบ่ ไม่น้อยๆเองดอก
พี่ได้เป็นเปลี่ยนพี่ย้ำมาได้พี่
ไม่ห่านบ่เอาขึ้นแล้วแม่นบ่
ยับมายับมา
แจกให้บ่ติ
อาหารบอก ชั่วโท
ว้ายเรื่องเสือกระไดหางเอ้ย
สบายเลยบ้านนี่ เอาไว้สักก่อนเอาไว้สักก่อนถือกอยู่
เปียก โอ้ก็เปียกไว้ไว้แล้วเนาะเรื่องเสือกระได นี่ทำไม
จวดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
เสีย
ของเงี้ยแหละครับปานนี่ไป ให้จวดจวดแล้ว
แชร์ครับแชร์ ทำไม
เอาเจอของเงี้ยละบาน เป็นไง
ไม่
บ่
ไม่ไรครับ
ได้หนึ่งคะแนน
โต้ว่าแม่งเหมือนเอาออกขึ้นหรอวะ
งามบ่พี่น้องแหก็งามได้ยัน ครับ ไป โอ้คัก
เอาป้าอันนั้น
สุดจัดสุดจัด ไพ่จวดจวดอยู่พุ่น
มาตำจักตัว นี่จริงๆ
จืด
นี่ทำไมเว้ย
หนึ่งตัว เศร้าบาทก็เทตัวเศร้าตัว
ไม่ลายพูด
มันหมดกันเดี๋ยวซุ้มสิกินก็สิกินอยู่เด้อสิ
อย่าไปดึงหมองลงอย่าไปดึงลงหมองมันเลิกเด้อ
โอ้ยจักแล้วเนาะจักเลิกอยู่ไส
จักหมองได้หมองมันเลิกสิ
เลิกว่าย่านมันนี่ บ่ลงเอาดิมันเห็นเจ้าของเนาะ บ้า สาวมาเห็น อายสาวแหล้วเนาะ
มาถึงจักตัว
โอ้ยไผมันบ่มอยู่ตีน
พูดผู้อาม
มันหกบังไดล่ะพ่อเจ้าเห็นบ่
นอกเนี่ย ตายละตำแหตื่น
แหแหบ่หยุดเลย
โอ้ยจังสิออกบ่ออกแล้วพยาบาลนี่
ลองเบิ่ง บ่ลง
เรียนเฮาบ้านเฮาเลี้ยงไปแหของไอ้เฮาเนาะ
โอนไปเลย
นั่น
ของว่า ไม่แม่นมาหวาน
อยู่แล้วมันเก็ดตัว
นายจะมาของใหม่
ที่บ่บ่โม่อยู่รอฟังเบ็ดบ่พี่ โม่เสืออยู่ให้
นี่ทำไม มาไปชื่อยุหัวหน้า
ไม่ไม่มดงมเอาเอาจอมมาผีเจ้าก็มด
ของบ่
ลงไปอีกนะประเวียดห่วย เฮ้ยน่ะ เป็นหยังย่านเป็นบ่อปะนั่นบ่เห็นแตะลุงเสียงในนี่ย่านน้ำ ย่างอ้อม
มีปลาพอสามตัวบ่
โอ้ยบ่ถึงไหนนะปลาตะบ่อนตัวเดียวยังตึกถึงอยู่
คือบ่เห็นปลา น้ำเหีย
ความปุกปักปุกปัก
นี่ทำไม ไปกัดกาดกันอยู่
มันสิรอดลงไหมแล้วครับบ่ถึก
ปลาหลายกระดอเนาะ
เด้อ
ดึงแห้งๆเลยเบียง
ยัง
ปวด
สู้อยู่สองสามตัวนี่นะ ข้า
จำบ่เบาแล้วสองตัวลงมา
ทำไม ไป
ไอ้เจ้า
ไป
จะได้ตัว
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องลุ้นกันเด้อ
ไม่
สิสมปรารถนาบ่
ไป
เอาจวดจวด
หลายครับ
ถือง่าไหมเนาะครับแล้วบ่สมปรารถนาปานใดก็ดีอยู่
อยู่สี่ตัวอยู่
มีอยู่สี่ห้าตัวเนาะ ถือง่าไหมเว้ย ก็บ่ค่าง่าไหมก็สิได้หลายอยู่นั่นล่ะครับ
ของอย่างน้อยแห้งกระดอกกระเดียวมันสิกี่ไร่เท่านี้
แห้งอยู่บ่ดิ
ตอนนั้นว่าอยากลงก่อน ที่บ้านเอ้ยก็ปานนั้นเนาะจักสิมัน ฟังคุณตัว
เออใครเรามีทีมทีมงานไปซ้ำนั่นแล้วซัพพอร์ตแล้ว
เสียเขา ตายแล้วเนาะโอ้ยมาทันดอก จอมุดยังมุดไรมัน
ว้ายหอบบ่อนบาน
โอ้ยยังอยู่ในเหี่ยว
โอ้โหขึ้นมาบ่อนของที่เก่าแล้วพ่อหนาเอ้ย
มาจอมา ฟังถึงว่าหลอดมันขาด
เออของใหม่ที่เก่าละ
ตั้งตั้งบ่บัด
ของเลย
หมดเลย ปล่อยห่างเย็นเย็น ปล่อยจะสอง
ปลาอย่างสูงคือตามแห้ง
โอ้ยปลายังก็จะปากจวง
มันอยู่จอม
ปลาดุก
ตัวนี้ นี่เบิดล่ะ ตำตำ
รอดบ่ แล้วเห็ดเปล่าผม แดงของเขากัน
โอ้หนักครับ ดึงขึ้นไป
ไม่ธรรมดาแล้วเว้ย ไม่ธรรมดาแล้ว สุดจัดสุดจัด
เออ
อาญาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลาน้องนี่มันหลายแถวบ้าน
โอ้ปลาดุกเสียบมือ
ผมไม่อยากพูดวะ
ผมไม่อยากพูดเลย
อย่าเว้า
อย่าปากสิ สิได้ปล่อยได้เหลือง
ปล่อยตัว
ปลาน้องนี่หลายอีหลีล่ะ
เอาไปปลดเทิงบ่ปลดนี่
บาทเดียวแล้วพอแล้ว
ปลาดุกเลย
เป็นได้พี่น้องปลายืดสานี่โอ้ปลายืดน้อง
เขียด
คักได้บานเด้อ สุดยอดแล้ว แต่ก็ตาดึงพี่น้องเอ้ยบัดสุดท้าย เปลี่ยนแหใหม่ก็เลยถือกเนาะ แล้วก็แหมันมันบ่ปานใดตัวนี้มันแน่นอนเลย
เอาอีกจะบอกจักบาท
แล้วแต่ศรัทธา หลายครับเนาะ บาทเดียวได้นี่เด้อ
เอาอีกจะบอกจักบาท
แล้วแต่ศรัทธา หลายครับเนาะ บาทเดียวได้นี่เด้อ